สุดภูมิใจพาดูที่นา ย่านคลอง16 สวยงาม อลังการของหนูเล็กก่อนบ่าย เรียกได้ว่าเป็นหญิงที่เก่งและขยันทำงานมากจริงๆสำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ที่วันนี้ชีวิตค่อนข้างสมบูรณ์และมีครอบครัวที่อบอุ่น สามีที่แสนดีและลูกชายน้องวิน น่ารักมากๆ หนูเล็กได้เขียนเรื่องราวถึงอดีตเอ่ยขอบคุณตัวเองที่อดทนและตั้งใจทำงานอย่างหนัก และที่สำคัญ เธอบอกว่าอย่าเป็นหนี้นาน หนูเล็กเล่าว่า มาดูนาที่คลอง 16 อีก 10 วันข้าวจะตัดได้แล้ว ที่จะตัดและสีไปแจกพี่ๆน้องๆ น่าจะไม่ได้กินแล้ว เพราะช่วงนี้หน้าฝนตากไม่ได้ คงต้องตัดและขายเลย พร้อมกับขอบคุณเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาทำให้เธอก้าวผ่านและมีวันนี้ได้ อยากขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้หนูเล็กมาถึงวันนี้ได้ ดีใจและภูมิใจมากที่ทำด้วยมือของตัวเองทั้งนั้น ดีใจที่เจอเรื่องราวทั้งดีและร้าย ในวันที่เราอายุยังน้อย จึงทำให้เราผ่านพ้นมันได้เร็วมาก และชีวิตที่เหลือคือวิน และสร้างความสุขที่แท้จริง หนูเล็กมีอคติของตัวเอง อยากจะบอกต่อ และแนะนำแนวทางใช้ชีวิตในแบบของหนู ให้กับทุกคนที่อยากมีความสุขที่แท้จริง #ทำในสิ่งที่ชอบและถนัด #มีเป้าหมายที่ชัดเจน #ขยันอดทนจริงจัง สุดท้ายคือสิ่งสำคัญที่สุด #อย่าเป็นหนี้นาน จะมีแค่ไหนเราก็คือคนรวยมาก เพราะเราไม่มีหนี้ ทำไมดึกๆและชอบคิดถึงตอนเราลำบากวะ ใครเป็นบ้างคะ น่าจะเป็นอาการคนเริ่มแก่ไหม 30 นิดๆเองนะมึง